วันนี้ผมมาทำรายการเปิดร้านสปาเป็นร้านของคนไทยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้เป็นเครื่อง Hydra Facial นะคะที่ที่เราใช้ในร้านก็จะมี เอ่อเป็นการทำความสะอาดหน้าแบบลึกล้ำ
สวัสดีครับผมครัวหนุ่มใต้ประเทศสวีเดนซึ่งเป็นเด็กชาวพังงานะครับวันนี้ผมมาเมืองเนคเกอร์อ่าวันนี้ผมมาทำรายการถ่ายมานิมนต์พระเปิดร้านสปาใช่ไหมใช่เนี่ย
สวัสดีค่ะ หน้าร้านสปาร้านทำนวดหน้านวดตัวนวดแผนไทย
นวดเป็นไทย
อ่านวดรีแลกซ์
นวดรีเล็กอ่านะครับเป็นร้านของคนไทยนะครับผมอ่านี่ตัวนี้มีพระมาด้วยครับสามสามรูปนะครับผมแล้วจะมาตักบาตรแล้วก็มาสวดคล้ายๆ
ทุกอย่าง อืม คนไทย สวดแต่ก็คือเลี้ยงพระทำเป็นพิธีแบบคนทำบุญทำบุญทำบุญ
ทำบุญ อ่า ทำบุญร้านนวดร้านสปานะครับซึ่งเราอยู่ที่สวีเดนเราก็ไม่ลืม
อืม
เรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่าเราถือเรื่องศาสนาพุทธอ่าเราก็มาทำบุญแบบใครเปิดร้านใหม่หรือว่าขึ้นบ้านใหม่เราก็มีพระมา
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
นิมนต์พระมาที่นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าอ่าพระที่นี่เป็นยังไงนะครับของที่สวีเดนนะครับเดี๋ยวรับชมกันนะครับอ่าตอนนี้ก็ พระมานิมนต์แล้วนิมนต์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารับชมต่อไปว่าเป็นยังไงการทำบุญขึ้น ร้านที่นี่นะครับเดี๋ยวรับชมกันนะครับเป็นหลวงพ่อหน่อยนะครับผมอ่าหลวงพ่อหน่อยอยู่อยู่เมืองอะไรครับ
ยืนนอเชอปิง
เดี๋ยวปิงมาอยู่นี่นานยังครับผม
สิบห้าปีแล้ว
สิบห้าปีเป็นยังไงบ้างครับมาอยู่วัดที่นี่
อ่า ก็สบายดีอ่านั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถปรับตัวได้ถ้าใจสบายแล้วก็สบายหมดละ
สบายดี
อยู่ที่ใจเราเนี่ยแหละ
อ่า ครับสมมติว่าถ้าญาติโยมจะมาสาสามารถสอบถามทางเบอร์โทรได้ได้ครับ
อ่า อ่าศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่ศูนย์สองหนึ่งแปดแปด
อ่าสามารถมาสอบถามได้นะครับแล้วก็มาที่วัดโนชอปปิ้งอ่าเพราะว่าวัดนี้สวยมากเป็นหน้าร้อนนะครับสามารถมาสอบถามหลวงพ่อได้เลยนะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ของสังฆทานมาถวาย ถวายให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ใส่บาตรเออถวาย
รับเอาเนี่ยข้างหลังรับข้างหลังแน่
เออสาธุสาธุ
รับเอาข้างหลังแน่ รับเอาข้างหลังแน่
สาธุ
ยิงแล้วนี่
อ่าตัวนี้ เสร็จแล้วก็ทีนี้เขกก็รับประทานอาหารนะครับผมนะครับผมนี่ก็มีฝรั่งด้วย ฝรั่งก็เชื้อเชื้อนะครับศาสนาพุทธนะครับผมฝรั่งก็กินอาหารอาหารไทยนะครับผมกินหมดเลยนะทั้งลาบทั้งไรกินปี้ ห้อง
เอ่อห้องนี้เป็นห้องนวดสปาคู่นะคะ สามารถมานวดกันได้คู่ เราจะมีแพ็กเกจหนึ่งชื่อ Lix Behandling
อ่า
Lix Behandling ของเรานี่คือดังมากเลยนะคะ ก็เริ่มจากเอ่อฟุตเอ่อนวดเท้าเอ่อล้างเท้า แล้วก็นวดเท้า
อืม อืม
แล้วก็นวดตัว body aroma Thai massage หรือว่าเป็นเอ่อเป็นนวด oil ก็ได้ค่ะ
นวดออย
ค่ะ มีนวด oil ก็ได้ นวดไทยก็ได้ คุณสามารถสามารถเลือกได้ในแพ็กเกจค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีนวดหน้า ตบท้าย แล้วก็หลังจากนั้นลูกค้าก็จะไปนั่ง fika จะไปนั่งเอ่อเราก็
ทานกาแฟ
ค่ะ ดื่มกาแฟเราก็จะจัดให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นี่ก็เป็นห้องนวดนะครับโอ้โหสวยงามมากมีเตียงมีอะไรนะครับ
ค่ะ
อ่าโอ้โห สุดยอดเลย มีแสงไฟสว่างแวบๆโอ้โหสุดยอดสวยงามมากครับผมแล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องอะไรครับผมผมเห็นแวบๆว่า
อีกห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนวดหน้าค่ะ
อืมอันนี้เป็นห้องนวดหน้า
ค่ะ อันนี้พอดี
อ๋อห้องนวดหน้าโอ้โหสวย
มีของ
สวยอ๋ออันนั้นเป็นเครื่องมือใช่ไหมครับไหนแนะแนะนำนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น Hydra Facial อันนี้เป็นเครื่อง Hydra Facial นะคะ ที่ที่เราใช้ในร้านก็จะมี เอ่อเป็นการทำความสะอาดหน้าแบบลึกล้ำ
ลึกล้ำอ่า
ค่ะแบบ เอ่อแบบดีเยี่ยมมากเลยอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เราใช้ในการ
ใช่
Behandling นะคะ ก็จะเป็นของ Arnegen ทั้งหมดเลย
อ๋อฮะนี่คือแบบแบบนี้นะครับโอ้โหคือทุกทุกอย่างมียี่ห้อมาเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูสองปีที่แล้วนี่เครื่องสำอางเราผลิตสองปีที่แล้ว
อ่าเกรดดี
อันนี้ก็เป็น stem seller นะคะเป็น
อ่าฮะ
stem cell เราลงหนังสือพิมพ์
ถูกต้องครับอ่ามีใบประกาศมีหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆนานานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องตามกฎหมายของรัฐบาลสวีเดนนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วแล้วอันนั้นตัวอะไรครับผมเป็นตัวความร้อน
อันนี้เป็นอบไอน้ำค่ะ
ออกไอ้น้ำ
ค่ะ ก็ลูกค้าก็นอนแล้วก็ทำอบไอน้ำให้ลูกค้าแล้วเราก็ใช้ Hydra Facial นี่นะคะ หลังจากที่ลูกค้านวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้หม้อร็อกหรือว่าบ้านเราเมืองไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะชุดคลุม
ที่พรม
ค่ะ ลูกค้าก็จะมานั่ง
นั่งดื่ม
ดื่มเครื่องดื่มกันตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีชากาแฟเครื่องดื่มอ่าบางครั้งที่ลูกค้ามาปาร์ตี้กันเขาก็เราก็จะเปิดแชมเปญให้ลูกค้าที่นี่
แชมเปญ อ๋อ
หรือว่าเราจะมี Exotic Drink ให้ลูกค้านะคะ อืม
สุดยอดสุดยอดมากครับสุดยอด
ค่ะ อันนี้อย่าลืมนะคะ ขอฝาก อันนี้เป็นสเต็มเซลล์นะคะ เป็นสเต็มเซลล์ของบริษัทอาเนเกนสินค้านี้เป็นสินค้าขายดี เป็น live cell เป็นเซลล์ที่มีชีวิตอยู่นะคะ
อืม
ก็ลองฝากให้ทุกคนไปติดตามดูนะคะ แต่สเต็มเซลล์นี้จะอยู่เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท อันเนเกน ดอท คอม นะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้หน้าจอ
ค่ะ
อ่า
หลังเสร็จแล้วก็ใส่ชุดคลุมมานั่ง
ไหนแบบไหนอ๋อหลังเสร็จแล้วจะใส่ชุดคลุมแบบนี้อ๋อสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดสวยสวยสวย
ค่ะ
มาเปิดร้านที่นี่นานอย่างครับผม
เอ่อ เราเปิดร้านที่เมืองแนคเขอนี่ได้ สอง ปีแล้วค่ะแต่ว่าเราเพิ่งย้ายร้านมาอยู่ที่ร้านใหม่นี้ได้
อืม
สาม อาทิตย์ค่ะ
สามอาทิตย์อ่าวันนี้เราก็มาเอ่อทำบุญร้าน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอืม
อ่านะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นะครับผม
อือฮึ
แล้วก็เอ่อสมมุติว่าใครอยากจะมาเนี่ยมายังไงหรือว่าช่องทางยังไงครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ต่าง ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถ search ดูใน Google ได้นะคะ ชื่อร้าน Exotic wells อยู่ที่รวดฮุสกอตัน
อืม
ยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะเดินทางมาทางรถไฟก็สะดวกดีค่ะ เราอยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยเซ็นทรัลสคูลหรือถ้าเกิดว่าขับรถมาก็จะมีที่จอดรถอยู่ตรง ตรงหน้าร้านเราเลยค่ะ สะดวกสบายดีค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางไว้เบอร์โทรก็มีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
อ่าสามารถโทรทางช่องทางนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้หน้าจอเลยนะครับสอบถามได้คุณเหมียวมาบุ๊กก่อนลงหน้าไหมถ้ามาเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ จะต้องจองล่วงหน้าผ่าน Bokadirekt ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยนะคะ ก็สบายๆ สามารถโทรมาได้เลย เราก็จะดูเวลาให้
อ่า
สำหรับคนไทยก็มีพิเศษตลอดเวลานะคะ <chuckles>
อืม แล้วได้ข่าวว่าเนี่ยเห็นเขาพูดกันว่าเป็นครูสอนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเป็นครูสอนนวดหน้านะคะ
เป็นครูสอนอะไรครับผม
Ansiktsbehandling
อืม
แล้วก็เป็นคุณครูสอนนวดไทยด้วยค่ะ แล้วก็สอน Aroma Thai Massage ค่ะ เป็นการสอน helhet เหมือนการทำธุรกิจด้วย
อืม
สอนการนวดด้วย นวดยังไงเราถึงจะมีลูกค้า นวดยังไงเราถึงจะสามารถขยายกิจการได้ภายใน สอง ปี มีร้านใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะอืม
ถูกต้องถูกต้องและมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะมีใบอนุญาตถูกต้องใช่ค่ะ
รัฐบาลสวีเดน
มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายบริษัทเราชื่อบริษัท เอ่อ อันเนเกนออเบีย
อันนี้กันโอเบีย
อันเนเกนออเบียนี่คือจดทะเบียนเป็น เอ่อ บริษัท cosmetic นะคะ เรามีแบรนด์เป็นของเราเองก็มีสินค้านะคะ ก็จะมีสเต็มเซลล์
อืม
เอ่อ เอ่อ มาร์กหน้า day cream night cream เอ
หมัก หน้า
เอช เอ
อืม
แล้วก็มีตัว scrub มีครบหมดเลยค่ะ เราใช้สอนใน ในการทำคอร์สเรา
อ่า
แล้วลูกค้าทุกคนหรือว่าลูกศิษย์ทุกคนที่มาเรียนกับพี่แอนนี่ก็สามารถนำสินค้านี้ไปใช้ที่ร้านตัวเองได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วใช่ค่ะแบรนด์ของเราเอง
อืมแต่นี่แบรนด์ตัวเองใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแบรนด์แบรนด์เขาเองเนี่ยครับสุดยอดเลยอ่า
แบรนด์อันเนเกนนะคะ
แล้วคนที่มาเรียนเนี่ยมาเรียนแล้วสามารถได้ใบอนุญาตได้มีใบประกอบการด้วยใช่ไหมอะ
ใช่ค่ะ เราสามารถออกใบอนุญาตให้ได้เลย คุณสามารถทำงานได้ทั่วโลก และคุณสามารถเปิดร้านได้เลยค่ะ
อืมนะครับอยากจะแนะนำครับคนไทยในสวีเดนครับถ้าอยากจะมาเรียนการอ่าสปาการนวดมาเรียนกับคุณเหมียวได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีกว่าไปเรียนกับฝรั่ง
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะมาได้เลยค่ะ
มันยาก อ่ามาเรียนกับคนไทยสนับสนุนคนไทยด้วยกันมันง่ายมากถูกต้องครับแล้วก็คนนี้ก็เป็น
ค่ะ
หมอนวด
ค่ะ พี่เหน่ง
หมอนวด
อ่าพี่เนงพี่เนงสุดยอดเลยครับ
ค่ะ
เป็นคนเอ่อร้อยเอ็ดใช่ไหม
ร้อยเอ็ดเกินร้อยเกินร้อยเอ็ด
เอ่อ เป็นคนเอ่อเกิดเป็นคนจังหวัดเกินร้อยครับผมอ่าเกินร้อยนะครับ
เกินร้อย
อย่าลืมนะครับผมเอ่อคนที่รับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับครัวใต้แล้วก็ฝากร้านของเหมียว แล้วก็งานกรกฎาเป็นงานอะไรเห็น
ค่ะ อ่าวันที่หนึ่งวันที่สองนะคะ ก็คือเราจะจัดงานรวมใจคนไทยนะคะ แล้วก็คนเอเชีย ชื่อว่า One Love Thai Asia Festival ค่ะ
วัน วัดโซ ทิเวล
One Love ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน เราก็มีหัวใจเดียวดวงเดียวกัน
เดียวกัน
นี่คือคอนเซปต์งานของเราก็จะมีไทย เวียดนาม พม่า เอ่อฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์ อืมฝรั่งสวีเดน
เอ่อฝรั่งสวีเดนด้วย ก็ที่เมืองแนกเขอนะคะเที่ยงวันจันทร์เที่ยงคืน
อืม แน่เขอ เที่ยงคืนนะครับเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ
งานนี้ต้องไม่พลาดสนุกมาก มีนักร้องมีดารา
ใช่ค่ะ
คนหนุ่มใต้ก็มาด้วยนะครับผม
คนหนุ่มใต้มาค่ะ
มาชมกันนะมาเที่ยวงานนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทางร้านมาม่าวันนี้ก็มามามาเอ่อพบปะผู้คนกันมากมายนะขอให้ร้านกิจการรุ่งเรือง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวยๆนะครับผมวันนี้ก็กราบลานะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะ